กราบสวัสดีพี่น้องที่รักของ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย วันนี้ข้าพเจ้าอยากแบ่งปันกับพี่น้องผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 3 เชิญรับฟังพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่ 6 ข้อที่ 1 ข้าแต่พระยาเวห์ขออย่าทรงดูว่าข้าพระองค์ด้วยความกลิ้ว และขออย่าทรงตีสอนข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณา แก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนระหอยรอยแรง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาข้าพระองค์ เพราะกระดูกข้าพระองค์ทุกข์ยากลำบาก ข้อที่ 3 ทั้งจิตใจข้าพระองค์ก็ทุกข์ยากลำบากยิ่งนัก ข้าแต่พระยาเวห์อีกนานสักเท่าใด พี่น้องคะ จากข้อที่ 3 เรา อาจมีข้อคิดว่า ผู้เขียนสดุดีบทนี้กำลังที่จะ อยู่ในความยุ่งยากลำบาก เวลาพอสมควร ดังนั้น อาจจะถึงเขา การทนทุกข์ทรมานของเขาก็มาถึงจุดที่เขาอาจจะยอมรับอาจแบกไม่ไหวแล้ว ดังนั้นเขาก็ขอพระเจ้า จากข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าพระเจ้าคะอย่า ดูว่าหรือตีสอนข้าพเจ้าด้วยความกลิ้วหรือด้วยพระพิโรธของพระองค์นี่ บอกชี้ให้เราเห็นว่าเขาทราบว่าความยุ่งยากลำบากอาจจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาอาจจะเป็น ความอ่อนเปลี้ยในร่างกายของเขาอาจจะมีศัตรูที่ล้อมรอบเขา สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังเอิญแต่เป็นการตีสอนที่มาจากพระเจ้า เขายอมรับว่าเขาทำผิดดังนั้นการตีสอนก็มาถึง แต่เขาขออะไรท่ามกลางความยุ่งยากลำบากท่ามกลางที่การทำโทษของพระเจ้าเขาอ้อนวอนพระเจ้า พระเจ้าคะ เบาเบาหน่อยขอเบาหน่อยได้ไหม นะพี่น้องคะ คนที่ทำผิดต่อพระเจ้า เราเห็นว่าเขาไม่ได้ หนีจากพระเจ้า ตรงกันข้ามเขายอมรับว่าตนเองทำผิดแล้วก็ยอมแบก ผลของความบาปของเขา แต่เราจะเห็นว่า เขาสารภาพบาปต่อพระเจ้า เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ดังนั้นเขากล้าที่จะอ้อนวอนพระเจ้า แม้ว่าเขาอยู่ในหนทางยุ่งยากลำบากแต่เขาไม่ได้หมดหวังนะพี่น้องคะ เขาทราบว่าพระเจ้าตีสอนเขา เพราะว่า พระเจ้ายังเป็นพระเจ้าของเขา ถ้าพระเจ้าไม่รักเขาพระเจ้าจะไม่ตีสอนเขาหรอก ใช่ไหมคะเหมือนอย่างที่ลูกของคนอื่น เขาทำผิดแล้วเราก็ไม่ไปว่าหรอกเราจะว่าจะตีสอนตีลูกของเราก็เพราะว่า ลูกของเราทำผิดเราจะต้องตีใช่ไหมคะเราจะไม่ไปตีลูกของคนอื่น ดังนั้นเขายังทราบว่าเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พี่น้องคะ การที่พระเจ้าทรงกริ้วก็เพราะว่าอาจจะเขาทำบาปแบบหนักมาก หนักบาปอย่างไรจะทำให้พระเจ้าทรงกริ้วนะ ที่พระคัมภีร์บอกเราว่าเป็น ความบาปที่ เขากราบไหว้รูปเคารพ ไม่ภักดีต่อพระเจ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กวนใจเราจนเราละทิ้งพระเจ้า หรือเราทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดกับการสอนของพระเจ้าอย่างเช่นพระเจ้าให้เราต้องเป็นคนยุติธรรมดำเนินในทางยุติธรรมต้องเป็นคนบริสุทธิ์แต่เราก็ทำ สิ่งที่ไม่ยุติธรรมต่อผู้อื่น ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระเกียรติพี่น้องคะ ดังนั้น เมื่อเราทราบว่าตนเองทำผิดแล้ว ผู้ เขียนสดุดีบทที่6ก็บอกเราว่า รีบกลับใจ ยอมรับความผิดบาป แล้ว ใกล้ชิดกับพระเจ้า เราสามารถระบาย ความทุกข์ทรมานของเราต่อพระเจ้า เราอ้อนวอนพระเจ้า พี่น้องคะ เมื่อเราทำผิดนี่ไม่ใช่ การที่เราต้องหนีจากพระเจ้าแต่ซึ่งเป็นการที่เราต้องรีบกลับใจเสียใหม่แล้วก็ใกล้ชิดกับพระองค์ แล้วความสัมพันธ์ของเราจะสามารถที่จะเชื่อมกับพระเจ้าสามารถที่จะคืนดีกันแล้วเราสามารถที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้าและอ้อนวอนพระเจ้า พี่น้องคะดีที่สุดก็คือทำตามเชื่อฟังพระเจ้าและอย่าทำบาปแต่หากเราทำแล้วรีบกลับใจ ให้เราอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรง ให้บันทึกสดุดีบทที่6ในพระธรรมสดุดีเพื่อที่ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะมีตัวอย่างที่ดีว่าทำผิดแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายต้องอ้อนวอนพระเจ้าขอความอภัยและ สามารถที่จะติดสนิทกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและขอความช่วยกู้จากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายระลึกถึงพระองค์ตลอดและจะไม่ทำผิดดำเนินในทางของพระองค์ด้วยใจสัตย์ซื่อขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ